สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นแนวทาง อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะมีชะตาชีวิตเป็นอย่างไร ได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือมีเรื่องดีเรื่องเด่นในด้านใดบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ จุดเด่นของคุณในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือ ดาวพระอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงาน และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณ ได้ทำการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ มาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา นี่ก็คือจุดที่จะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีกุม มีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงาน อะไรที่มันไม่แน่นอนก็จะเริ่มลงตัวและแน่นอน จะจัดการได้มากขึ้น จัดการได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องพึงระมัดระวังก็มีอยู่หลากหลายด้าน หลากหลายประการค่ะ เพราะว่าดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ และดาวพระอาทิตย์ ได้ทำการทยอยขยับย้าย ออกจากเรือนปุตตะ เข้าสู่เรือนอริของดวงชะตา ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมต้องเผชิญหน้ากับปัญหา จัดการเรื่องราวเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใหม่ คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการจัดการและการดำเนินชีวิตต่างๆของชาวลัคนาราศีกุม ก็มักจะมีเรื่องของคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นไปได้นะคะ ทั้งคนในครอบครัว คนรักคู่รักลูกหลานบริวารลูกน้องของชาวลัคนาราศีกุม ที่อาจจะสร้างปัญหาและความเดือดร้อนให้กับตัวคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ ได้ทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัด สิ่งที่ท้าทาย ได้ลองผิดลองถูกบางอย่าง เพื่อที่จะหาทางรอดให้กับตัวคุณเองค่ะ เพราะในช่วงที่ผ่านมานั้นดาวหลายดวงได้สถิตอยู่ในเรือนปุตตะ มันก็มีเรื่องราวของการริเริ่มสิ่งใหม่ การเริ่มต้นบางอย่าง ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมอาจจะต้องจบจากบางสิ่งบางอย่าง เลิกจากบริบทบางอย่าง หยุดความสัมพันธ์บางอย่าง แล้วได้มาริเริ่มใหม่ แล้วการริเริ่มของคุณ มันจะมีเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาเข้ามาแทรกเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ตัวคุณอาจจะต้องมาดำเนินในการแก้ไขหรือจัดการหาทางออกตรงนั้นมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณยังต้องต่อสู้อยู่นะคะ ในระยะนี้ไม่ควรจะทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วค่ะ ควรที่จะหมั่นเรียนรู้เพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวคุณเอง รับฟังผู้อื่นให้มาก คำแนะนำจากคนใกล้ตัวและคนรอบข้าง ก็พยายามเอามาคิดเอามาปรับใช้ให้กับตัวคุณนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นจังหวะที่ดาวหลายดวงได้เริ่มทยอยขยับย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง เริ่มตั้งแต่ดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีกุม ได้ทำการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถัดมาก็เป็นดาวพระศุกร์ ซึ่งดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนสุภะ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนอริ ตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และดาวพระอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ก็ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ มาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค มาในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวสุดท้ายที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในเดือนกรกฎาคมนี้ก็คือดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกุม มาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนอริตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ สมัยจะขออนุญาตเท้าความถึงช่วงที่ผ่านมากันสักหน่อยก่อนที่เราจะเข้าสู่คำพยากรณ์อย่างละเอียดในเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงที่ผ่านมาดาวหลายดวงสถิตรวมตัวกันอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา แล้วก็มีดาวใหญ่ๆ อย่างดาวพระพฤหัสบดี และดาวมฤตยู สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะ เพราะฉะนั้นความมั่นคง เรื่องราวของหลักทรัพย์ที่ทางมันค่อนข้างเด่นชัดว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์เกี่ยวข้องชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินพินัยกรรม หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการซื้อหลักทรัพย์ อย่างเช่น ซื้อบ้านใหม่ คอนโดใหม่ รถยนต์คันใหม่ รถจักรยานยนต์คันใหม่ หรือมีโอกาสได้ซื้อกองทุนในจำนวนมาก ซื้อทองมาเก็บไว้ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของการขายที่ขายทาง หรือนำที่ทางไปปล่อยเช่าก็ได้ชาวลัคนาราศีกุมในระยะที่ผ่านมาอาจจะเจอกับผู้เช่าที่ไม่ได้ดั่งใจ เบี้ยวค่าเช่า หรือการก่อสร้างบ้านต่างๆอาจจะเจอผู้รับเหมาที่ทำงานไม่ถูกใจคุณ มีเกณฑ์การคดโกง หรือเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะสำหรับช่วงที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีสัญญาณดีๆหลากหลายประการเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม แต่ในด้านมืดหรือด้านที่เป็นปัญหามันก็ยังมีแทรกแซงเข้ามาอยู่ เนื่องจากว่าดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวโคจรไปสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระความหมายของทางโหราศาสตร์ที่แปลได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นราหูค้นทรัพย์หรือราหูล้วงทรัพย์ค่ะมีเกณฑ์ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเสียผลประโยชน์เสียโอกาสหรือจะต้องพลาดในการได้เงินได้ทองบางอย่างก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีกุมบางคนนะคะสำหรับช่วงที่ผ่านมาคุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องไปแบกรับภาระของคนใกล้ตัวซึ่งเดิมทีมันอาจจะเป็นภาระของคนอื่นแต่ชาวกุมก็ได้นำเอาปัญหาเหล่านั้นมาเป็นปัญหาของตัวคุณเองทั้งที่คุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามซึ่งคนใกล้ตัวอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากตัวคุณนะคะเลยส่งผลทำให้คุณลำบากใจอึดอัดใจยากต่อการปฏิเสธตัวคุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือจะช่วยเหลือได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับตามกำลังของคุณค่ะแต่ในแง่มุมที่ดีนะคะดาวหลายดวงในเดือนกรกฎาคมนี้ที่ได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนอรินั้นมันจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความกระตือรือร้นพยายามจัดการเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นและจะมีบทสรุปของเหตุการณ์ต่างๆด้วยค่ะแม้ว่าบทสรุปนั้นผลสุดท้ายมันจะออกมาในรูปแบบที่คุณพึงพอใจหรือไม่ก็ตามแต่ก็จะเป็นหนทางที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้และสมัยก็เชื่อว่ามันจะเป็นบทสรุปที่ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของคุณค่ะเพราะดวงชะตาของคุณยังถือว่าเป็นดวงชะตาที่เข้มแข็ง สำหรับในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดาวหลายดวงได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาก็อย่างที่สมัยได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าปัญหาช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีเกณฑ์ลุกลามมาจนถึงเดือนกรกฎาคมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมต้องจัดการและรับมืออย่างต่อเนื่องแต่ข่าวดีของคุณนะคะชาวลัคนาราศีกุมจะมีความเข้มแข็งจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในด้านของการตัดสินใจค่ะการตัดสินใจจะเด็ดขาดและหนักแน่นมากขึ้นคุณมีโอกาสที่จะผิดใจกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวบางทีมีปัญหากับญาติพี่น้องบางคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงหรือผิดใจกับคนรอบตัวเนื่องจากการพูดการเจรจาการสื่อสารที่ผิดพลาดในจุดจุดนี้ชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของคดีความความขัดแย้งผลประโยชน์ทางการเงินคุณจะต้องดูให้ดีให้ละเอียดมีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะถูกคดโกงหรือถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะเรียกร้องสิทธิต่างๆของตัวเองการดำเนินงานดำเนินเกี่ยวกับเอกสารการวิ่งเต้นเอกสารหรือเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณมุ่งไปที่เป้าหมายโฟกัสไปที่เป้าหมายมากขึ้นเลยส่งผลทำให้คุณเกิดความเครียดเกิดความกดดันเมื่อลงมือทำอะไรแล้วก็อยากจะเร่งและรีบให้มีผลลัพธ์ให้มีผลสำเร็จออกมาส่งผลทำให้เจ้าลัคนา กดดันตัวเองจนกลายเป็นการทำงานอย่างหนักและหักโหมค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมองว่าคุณต้องการผลลัพธ์ คุณอยากจะเห็นความสำเร็จของตัวคุณเอง ไม่ว่าได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์หรืองานใด งานเล็กหรืองานใหญ่ คุณก็อยากจะทำสิ่งนั้นออกมาให้ดีที่สุดค่ะ เริ่มต้นจากความกดดันแบบนี้กลายเป็นความกดดันที่มากขึ้นเรื่อยๆทำให้ชาวลัคนาราศีกุมต้องโหมงานหนัก เวลาที่ควรจะพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อน หรืออาจจะมีเหตุบางอย่างที่เข้ามากีดขวางขัดขวางทำให้งานเกิดความล่าช้า ทำให้คุณอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน พูดจากับคนรอบข้างก็อาจจะเป็นทิศทางที่ไม่ค่อยดีนัก ทำให้ความสัมพันธ์ของตัวคุณและคนรอบข้าง เป็นไปในเชิงลบมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมประเด็นหลักของคุณในเดือนนี้คือความใจเย็น การทำอะไรด้วยความละเอียดรอบคอบพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ ความใจร้อนล้วนแล้วแต่จะนำมาซึ่งปัญหา นำมาซึ่งการตัดสินใจที่ผิดพลาด การวางเนื้อวางตัวที่ไม่น่ารักค่ะ แต่ถ้ามีความใจเย็นมากลบคุณจะคิดคุณจะพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมองเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันควรจะแก้อย่างไร หรือความกดดันต่างๆ มันก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลง ส่งผลทำให้คุณนั้นทำสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้คุณยังได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีคน support มีคนเอ็นดูนะคะเป็นจังหวะที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่และมองเห็นถึงความก้าวหน้าในด้านการงาน แต่อย่างที่สมัยได้บอกไป หากคุณเร่งรีบหรือใจร้อน โอกาสต่างๆที่มันควรจะเป็นของคุณ มันก็อาจจะหลุดลอยไปได้ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้บางคนมีเกณฑ์ค้นคว้าวิจัยหาข้อมูลสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับวิชาการงานความรู้นะคะ ซึ่งอาจจะเจองานวิจัยที่ยาก หรือการค้นคว้าหาข้อมูลที่สลับซับซ้อน ซึ่งคุณจะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างหนักเลยทีเดียว สำหรับชาวลัคนาราศีกุมบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อกับทางไกลทางต่างประเทศ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาตินักท่องเที่ยว บางคนนะคะต้องใช้ภาษาอื่นๆในการทำงานด้วย อย่างเช่นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ลักษณะนี้ก็ส่งผลดีอย่างมากต่อตัวคุณค่ะ ก็เรียกได้ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดวงชะตาการทำงานของชาวลัคนาราศีกุมนั้น จะยังมีเกณฑ์การพัฒนาเป็นอย่างดี แต่ว่าคุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ คุณจะมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้า มีคนให้เครดิต มีคนให้การยอมรับในตัวคุณค่ะ ก็ขอให้คุณมุ่งมั่นและโฟกัสไปที่เป้าหมายของคุณได้เลยนะคะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเงินการทองสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุม ยังโคจรสถิตอยู่ที่เรือนการเงินของดวงชะตา ข่าวดีของคุณก็คือคุณจะมีความแอคทีฟมีความกระตือรือร้นในการหาเงินหาทอง และมีโอกาสที่จะได้เงินจากหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานประจำของตัวคุณค่ะ แต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายก็ยังมีมาก ชาวลัคนาราศีกุมจะยังมีรายจ่ายจุกจิกมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินแบบปุบปับฉับพลัน หรืออาจจะเป็นรายจ่ายที่คุณไม่ได้วางแผน ลักษณะนี้จะมีมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวาร พ่อแม่หรือคนที่คุณรัก ซึ่งเขาอาจจะมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ต้องใช้เงิน และเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณ ซึ่งคุณเองก็ปฏิเสธไม่ลงค่ะ เลยต้องหยิบยื่นช่วยเหลือไปตามกำลังของตัวคุณและนอกจากนั้นชาวลัคนาราศีกุมอาจจะต้องเข้าไปแบกภาระของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือพ่อแม่ที่เขาอาจจะมีหนี้สินบางอย่างแล้วเขาจ่ายไม่ไหว หรือคู่ของคุณได้ไปกู้อะไรบางอย่างแล้วคุณต้องไปตกลงร่วมกู้ด้วย ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในแง่มุมของโชคลาภนะคะ สมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีกุมจะได้โชคลาภมาเป็นทรัพย์สินมรดกค่ะมีโอกาสได้ที่ทางบ้านรถที่ดิน ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการได้รับมรดกจากเครือญาติญาติพี่น้อง ได้สืบทอดกิจการต่อจากครอบครัว บางคนได้รับมรดกทางการงาน ก็คือการได้ตำแหน่งจากหัวหน้างานที่รีไทร์ออกไป หรือมีเกณฑ์ที่เขาเกษียณอายุออกไปค่ะ สำหรับเรื่องราวของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค สมัยก็ไม่อยากจะให้คุณมาเน้นในด้านนี้เท่าไหร่นักนะคะเนื่องจากว่าดาวปุตตะที่ถือว่าเป็นดาวโชคลาภเล็กก็ยังสถิตอยู่ในเรือนอริร่วมกันกับดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ด้วย การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอาจจะยังไม่เหมาะกับตัวคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ถ้าหากเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ต้องพยายามประคับประคองให้ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะผิดใจกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือหัวเสียกับปัญหาเล็กๆน้อยๆซึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงก่อนหน้านี้ มันส่งผลทำให้คุณได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ว่าจิตใจของคนเรา มันมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอด บางคู่นะคะ จากปัญหาเล็กๆก็ลุกลามเป็นปัญหาใหญ่ เมื่อก่อนที่เคยรักกันหวานชื่น ปัญหาเล็กๆเหล่านั้นต่างฝ่ายต่างก็ยอมรับได้ แต่พอดำเนินชีวิตมาด้วยกันสักระยะหนึ่งต่างฝ่ายต่างมีทิฐิ เริ่มยอมรับสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นี่แหละค่ะก็คือการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา แม้ว่าจะเคยคบหาดูใจกันมานานเท่าไหร่ แต่สุดท้ายความรู้สึกนึกคิดหรือก้นบึ้งของหัวใจเขาคิดอย่างไร เราก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นความรักสำหรับคนที่มีคู่ในระยะนี้ ก็ยังไม่อยากให้คุณชะล่าใจค่ะ อยากจะให้คุณระมัดระวังและพยายามประคับประคอง เพราะเรื่องราวของความรักมันก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนส่วนชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ยังโสดอยู่ กลับกลายเป็นว่าคุณมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างเช่น คนที่เคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนสมัยมหาวิทยาลัย คนที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อน อาจจะได้กลับมาพูดคุย มาศึกษาดูใจกันก็เป็นไปได้ค่ะมีเกณฑ์ที่คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวจะแนะนำให้คุณรู้จักกับใครบางคน ได้สานความสัมพันธ์ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งสมัยก็มองว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมสามารถเปิดใจได้เลย และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะชาวกุมท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ อยากจะให้คุณพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และบอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง มาเป็นแรงกระตุ้น มาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวของความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ